สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ มาพบกับป้าตุ๊กันเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรดีๆนะคะ สูตรดีๆและง่ายมากเลยค่ะ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะ เขาจะเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ นี่ทำให้น้องแก้วสารพัดนึกนะคะใบเขียวใบงามค่ะ สูตรนี้นะคะ จะช่วยบำรุงดินด้วยนะคะ และสามารถไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยล่ะค่ะใบสวยลายสวยนะคะ ลายเด่นชัดเลยค่ะ แตกหน่อแตกกอแตกยอดเก่งมากเลยนะคะไปจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊กันนะคะ ไปกันค่ะ จ้าเพื่อนๆ ก่อนไปชมวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะป้าตุ๊ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะไปกันจ้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ จ้าเพื่อนๆ มาดูอุปกรณ์และวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรบำรุงสูตรนี้กับป้าตุ๊กันนะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะ ก็จะมีนี่เลยจ้า น้ำเปล่าค่ะ วันนี้ป้าตุ๊ใช้น้ำเปล่า 5 ลิตรนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กาแฟดำจ้า ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่ในกาแฟนะคะ เขาจะมีไนโตรเจนนะคะ ช่วยบำรุงดินค่ะทำให้รากเดินดีระเบิดรากระเบิดกอนะคะ แตกหน่อแตกกอแตกยอดเก่งมากเลยนะคะสำหรับน้องแก้วสารพัดนึกค่ะเพื่อนๆ และในกาแฟดำนะคะ เขาจะสามารถไล่มดไล่แมลงได้ด้วยนะคะ ไปจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันเลยค่ะ วิธีทำของป้าตุ๊นะคะ ง่ายๆเลยค่ะวันนี้ น้ำเปล่า 5 ลิตรจ้า ตามด้วยกาแฟดำ 1 ช้อนชาค่ะเพื่อนๆ แค่ 1 ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ คนส่วนผสมระหว่างน้ำกับกาแฟเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เข้ากันเลยจ้า กลิ่นหอมกาแฟมากเลยค่ะ นี่ง่ายๆแค่นี้เองเลยนะคะเพื่อนๆ พอกาแฟละลายแล้วนะคะป้าตุ๊ก็จะนำไปรดน้องแก้วสารพัดนึกกันเลยค่ะ รับรองนะคะเพื่อนๆ น้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ น้องเขาจะใบเขียวใบงามเลยล่ะค่ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานำไปรดน้องแก้วสารพัดนึกกันเลยค่ะ มาจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานำมารดน้องแก้วสารพัดนึกกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้องเขาลำต้นแข็งแรงมากเลยค่ะ ต้นตั้งใบสวยเลยนะคะ ใบเขียวใบงามเลยล่ะค่ะ ป้าตุ๊กก็จะใช้ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของเราเลยนะคะ 1 แก้วนี้สำหรับ 1 กระถางนะคะเพื่อนๆ ลดลงไปเลยจ้า ลดลงไปรอบๆกระถางเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ทั้งทำให้น้องแก้วสารพัดนึกของเราใบเขียวใบงาม บำรุงดินนะคะ ทำให้ดินร่วนซุยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไล่มดไล่แมลงได้ด้วยจ้า สูตรนี้นะคะป้าตุ๊ก็จะใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อุปกรณ์หาไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้ก็ง่ายมากเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักจ้า เสร็จแล้วใช้ได้เลยค่ะ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แตกกอเก่งมากเลยค่ะ แตกยอดก็เก่งมากเลยนะคะ นี่กระถางเดียวมี 3-4 กอนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ลดลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ น้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ น้องเขาชอบแสงแดดรำไรนะคะเพื่อนๆ อย่าให้เขาโดนแสงแดดจัดจ้า ไม่งั้นใบเขาจะเหลืองจะแห้งนะคะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ